สวัสดีค่ะ พี่ควีนจะผัดกะหล่ำใส่วุ้นเส้นนะคะ โอเคค่ะ ไม่ได้ใส่ไม้เสียบกล้องนะคะ <laughs> มือเดียวค่ะ วันนี้มือเดียว โอเค ใส่น้ำมันนะคะ โอเค ใส่กระเทียมค่ะ ให้ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วย <laughs> บอกผู้ช่วยค่ะ เพราะมือเดียวมันทำยากเนาะ ขี้เกียจเข้าไปเอาไม้ที่ตั้งกล้องค่ะ โอเค ใส่ไข่ หยิบมาหยิบ ใส่วุ้นเส้น โอเค ขอร้องให้พ่อครัวผัดให้หน่อยนะคะ ใส่รสดีค่ะ รสดี รสดี โอเค ได้แล้ว รสดี ใส่ตังโป เตรียม จริงจริง no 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 เกลือนิดหน่อย โอเค โอเค เนี่ย แล้วเราก็ผัดเลย ช้าช้า ช้าช้า <laughs> ช้าช้าก็คือผัดนะคะ แต่ที่ทำตัว บอกพ่อครัวให้ผัดเนาะ ขอร้องนะคะ ให้มาผัดให้หน่อย โอเค ใส่น้ำผัดค่ะ กะหล่ำผัดวุ้นเส้น โอเค สุกแล้วค่ะ ใส่แป้งมันสักนิดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพื่อให้เข้มข้นนะคะ โอเคค่ะ ใส่น้ำนิด สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih ค่ะ